จะเป็นคุณหรือเป็นโทษแก่ผู้สมัคร ซึ่งกฎหมายห้ามนับตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาของวันก่อนวันเลือกตั้ง หนึ่งวัน จนถึงสิ้นสุดวันเลือกตั้งนะครับสื่อสิ่งพิมพ์และสื่ออิเล็กทรอนิกส์ถึงผู้มีสิทธิเลือกตั้งได้ เพราะฉะนั้นก็มันก็มีโอกาสเหมือนกันที่ไปโพสต์ข้อความไว้กับทางกระทรวง ไอ ซี ที ที่ว่าจะขอความร่วมมือ นะกับทางผู้ที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งในส่วนของที่มีการ พิมพ์ ลงไปในข้อความที่มีข้อความเชิญชวนในลักษณะของการหาเสียงเนี่ย ให้ นำออก ข้อความที่โพสต์ไว้เนี่ย
เป็นผู้แทนในส่วนของบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะที่ทางท่านผบตรนะฮะพลตำรวจเอกวิเชียร โพธิ์ศรีเนี่ยได้มอบหมายให้มาประสานงานกับทางคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับว่า ในประเด็นนะในเรื่องที่ เราห่วงใยก็คือพี่น้องประชาชนที่มีการ ไปในเว็บไซต์ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ทั่วไปไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น อะไรฮะ ในลักษณะที่คล้ายคลึงกันที่เป็นสังคมออนไลน์ต่างๆเนี่ยท่านผบโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆท่านผบก็เป็นห่วงว่าเราจะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเยาวชนนะหรือเด็กๆเนี่ยได้ทราบอย่างไรว่าหลังเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันที่สองกรกฎาคมแล้วเนี่ยจนถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาของวันที่สามเนี่ย จะไม่ให้ทำอะไรบ้างอย่างไรเพราะว่าการกระทำเหล่านั้นอาจจะเป็นการกระทำที่ มันอาจจะ สุ่มเสี่ยงต่อการกระทำผิดกฎหมายนะรวมทั้งในส่วนของพรรคการเมืองต่างๆในส่วนของเว็บไซต์ของพรรคการเมืองต่างๆผมคิดว่าคงก็คงไม่น่าห่วงใยเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าพรรคการเมืองเหล่านั้นก็จะจะมีความระมัดระวังตัวอยู่แล้วแต่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กไม่ว่าจะเป็น Facebook ก็ดีไม่ว่าจะเป็น ที่มีการโต้ตอบกันทางเพจหรือทางอะไรก็ดีเนี่ยตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าห่วงใยเพราะว่าหลายข้อความก็มีการพูดกันอยู่แล้วมีการหาในทำนองของการการหาเสียงอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดถ้าเกิดว่าไปโพสต์ใหม่มันก็คงไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องที่ถ้าส่งลิงก์ไปนะครับส่งลิงก์ไปแล้วไปเปิดที่ลิงก์นั้นแล้วมันกลายเป็นฉายภาพของการโฆษณาเสียงขึ้นมาเนี่ย จะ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 มีแนวทางในการที่ทำให้ประชาชนเนี่ยมีความความเข้าใจไงเวลามันก็